สงฆ์นะที่น้องจะเป็นมิตรไว้เท่านั้นนะคะ ไม่มีการวิ่งไล่ขับนะมีแต่นำภาพบรรยากาศใส่บาตรยามเช้านะคะ แล้วก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะบันทึกภาพน้องหมีนะน้องหมีเป็นสุนัขข้างบ้านนะคะ แล้วก็ชอบวิ่งไล่ขับรถที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ ไล่ขับคนเดินด้วยนะคะ น้องจะมีนิสัยแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีแต่พระสงฆ์นะที่น้องจะเป็นมิตรด้วยเท่านั้นนะคะ ไม่มีการวิ่งไล่ขับนะมีแต่นำพระมาหน้าบ้านนะบางทีก็เดินไปไกลๆจุดไกลๆนะคะ แล้วก็นำวิ่งนำหน้าพระมาในจุดที่ วางภัตตาหารนะคะนี่เป็นนิสัยของเขานะทุกเช้าเลยค่ะนำภาพบรรยากาศของการใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้า โดยไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นวัดใดหรือรูปใด น้อมอาราธนาพลังพุทธานุภาพอำนวยพรให้ทุกท่านได้รับบุญเสมือนว่าได้ใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้านี้ด้วยตนเองค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ